สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม พระผงพิฆเนศ อุทยานพิฆเนศ จังหวัดนครนายก เป็นพระผง รูปพระพิฆเนศนั่งอยู่บนหนูนะครับ พระพิฆเนศนั้นเป็นเทพในศาสนาพราหมณ์ เป็นเทพเจ้าแห่งความรู้ ผู้มีปัญญา เป็นเลิศ ปราดเปรื่องในศิลปวิทยาทุกแขนง เป็นใหญ่เหนือความขัดแย้ง และเป็นเทพองค์สำคัญ ในการประกอบพิธีต่างๆซึ่งคนไทยเรานั้น นับถือบูชาพระพิฆเนศ ในฐานะบรมครูแห่งศิลปะวิทยาการด้วย อุทยานพิฆเนศนครนายก เกิดจากพระราชพิพัมโกศล หรือหลวงพ่อเณร เจ้าอาวาสวัดศรีสุดารามวรวิหาร พร้อมด้วยคณะศิษย์ที่เคารพบูชา องค์พระพิฆเนศ ได้ดำเนินการจัดสร้างอุทยานพระพิฆเนศขึ้นมา ในรูปปูนปั้นองค์ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทย โดยมีขนาดหน้าตักถึง 9 เมตร สูง 15 เมตร ปางนั่งประทานพร หรือปางคณบดี และปางไสยาสน์ประทานพร นอกจากนี้ยังถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในการปฏิบัติธรรมอีกด้วย ใครผ่านไปนครนายก สามารถไปกราบบูชาพระพิฆเนศสำหรับใครที่สักการะพระพิฆเนศนั้น มีเคล็ดลับความสำเร็จตามความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง โดยให้ขอพรกับพระพิฆเนศ โดยการมากระซิบคำขอนั้นที่ หูหนู มุสิกะ ซึ่งเป็นบริวารของพระพิฆเนศ ให้กระซิบ ข้างหูใดหูหนึ่ง และปิดหูอีกข้างหนึ่งของหนูไว้ เพื่อให้หนู ช่วยเตือนพระพิฆเนศให้พรนั้นสำเร็จ และในอุทยาน ยังมีรูปปั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และองค์พระพิฆเนศดำโบราณ ที่มีอายุ 800 กว่าปี ให้ สักการะบูชา ที่อุทยานพิฆเนศมีพระ ให้บูชา หลายปางนะครับ สามารถเลือกไปบูชากันได้ พระได้ผ่านการปลุกเสก และผสมมวลสารต่างๆ ครบถ้วนตามตำรานะครับ วันนี้ก็พามาชมพระผงพระพิฆเนศ อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดนครนายก เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ